สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ากลับจากล่ำมาแล้วครับบรรยากาศหนาวหนาวครับจักทุ่มจักย่ามละบุนี่เนาะย่ามนี่ คือสามทุ่มสี่สิบเก้าห้าสิบแล้วครับสี่สี่ทุ่มแล้วพี่น้องสภาพมันหนาวครับครับ ก็ขึ้นเทิงรถก็นอนมาเทิงรถครับอันนี้แม่นของฝากก็เลยสิมาขอบคุณ แม่ๆของเฮาเด้อครับทาง บึงพะไลแก่งสนามนางอยู่ทางโคราชไปล่ำหลายเที่ยละพี่น้องครับ ไปล่ำเทื่อใดกะความหักความแพงก็ยังอยู่คือเก่าแห่งหลายขึ้นกว่าเก่าและที่สำคัญมื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องบ้านหนองเต่าทางพุ่นละหมอลำโชคชัยไปล่ำ อ่าแล้วก็อีแม่ทางโกสุมพิสัยเพิ่นเดินทางมา ให้กำลังใจลูกชายพร้อมของฝากของต้อน เพิ่นก็ว่าโอ้ยแม่เบิ่งอยู่เด้อสู่คลิปสู่คลิปเออแม่นแท้แม่ตวนเด้อแม่ตวนเด้อลูกชายถ่ายคลิปลงให้แม่ตวนเบิ่งยามคิดฮอดพะนะเพิ่นว่าป้านเว้า เป็นตาน้ำตาไหลคือหยังเด้พี่น้องครับนี่เพิ่นเอามาให้ครับเออแม่เบิ่งอยู่เด้อกินให้แม่แน่เบิ่งถ่ายลงให้แม่แน่เด้อไปฮอดบ้านฮอดเฮียนว่าซั่นครับอีแม่ตวนทางโคราชของเฮาเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่ของมาความแป้งของฝากของตอนใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึงขอบคุณ อ่าพี่น้องทางบ้านหนองเครือเด้อที่ไปล่ำผ่านมาเมื่อกี้นี้บ้านหนองเครือนะครับอ่าผมจะได้ขึ้นไปหาพี่น้องบ้านหนองเครืออีกวัดใหญ่ชัยมงคลพระเดชพระคุณอ่าท่านพระครูหลวงปู่ของเฮาวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ ถูกสตากันตัวพี่น้องเข้าไปกราบหลวงปู่เพิ่นเพิ่นก็นำมาจ้างอีกพี่น้องบ้านหนองเครือนำมาจ้างอีกเดือนพฤษภาเนาะ ครับเพิ่นนำมาจ้างอีกก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหนองเครือก็เจอกันเด้อพี่น้องครับเอาบัดนี้มาเบิ่งของฝากครับ กระตานี่ อ่าเพิ่นให้มาตั้งตาหน่อยตาใหญ่อันนี้เป็นของแม่ตุ่มทองบ้านศาลาหนองขอนทีมงานคุณแม่สะอาดครับผมเพิ่นเอามาให้ นี่ล่ะอืมแม่ตุ่มทองขอบคุณแม่สะอาดแม่วาดเอ้ยแม่วาดแล้วก็แม่ตุ่มทองเด้อ แต่อันนี้ของแม่ตุ่มดอกนี่แม่ตุ่มทองเพิ่นเฮ็ดมาให้ครับคือหมอลำโชคชัยถ่ายรูปลงในในเพจละพี่น้องครับเพิ่นใส่ให้พร้อมเด้เพิ่นฝากเพิ่นก็ใส่ให้พร้อม ใส่งานขึ้นบ้านใหม่ให้แม่นะเด้อพะนะเออผ้าไหมนี่ของแท้ดิลูกหลาพะนะเออบ่แม่นถึกๆเด้นี่คันแม่นขายว่าซั่นเพิ่นว่านี่เออแม่เฮ็ดไหมน้อยไหมอันโบราณบ้านเฮาแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าไหมน้อยไหมหยังเนี่ยไหมแท้ๆงามๆนี่พี่น้องครับเฮ็ดมือเด้ไหมทอมือนะครับของแท้จากคุณแม่ตุ้มทองนะครับเพิ่นเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเฮ็ดเองตัวพี่น้องครับ เออนี่ล่ะของฝากแล้วก็ได้ซินให้ผู้จัดการนะครับผมซินให้ผู้จัดการเพิ่นใส่คือบ่บุนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ยักเทียซิน ก็ขอบคุณหลายเด้อครับแม่ตุ่มทองเฮา นะครับแล้วก็ขอกำอืมขอกำ พุ่นน่ะ ขอกำสามถุง ครับขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็กระตาน้อยอันนี้ไว้แต่ใส่ติ๊บเทิงห่านพะนะอีเมียว่าเออไว้แต่ใส่ติ๊บเทิงห่านกระตาใหญ่เออนี่ไว้แต่ใส่ของฝากของตอนเอาไปล่ำน้ำเด้อพะนะอีเมียว่า <coughs> อันนี้แม่นของ แม่สะอาดเด้นี่ มาลูกไส้มักอันลาบเป็ดพะนะเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดมาให้ก็สิได้มาอุ่นกินนั่นเดี๋ยวนี้ล่ะแม่พุ่นน่ะเบิ่งดูป้าดพี่น้องเบิ่งดู หนึ่งฮอดข้าวกำมาให้แหม เทิงข้าวกำเทิงอัน อันนี้พุ่นนะบ่แม่นหน่อยๆเทิงแจ่ว ข้าวก่ำเทิงแจ่วเทิงผักกะเดาเข้ากันกับลาบเป็ด แล้วก็บักองุ่นครับพี่น้องครับผักกะเดากินหยังกะแซ่บ <laughs> ผักกะเดากินกับหยังกะแซ่บผักกะลวกไปซั่นเพิ่นว่าครับ นะของฝากแล้วก็อันนี้แม่น ไก่ย่างนะครับไก่สดๆจากฟาร์มอ่าคุณอ่าแม่ของเฮาเฮ็ดเองครับแม่ทางโกสุมพิสัยครับทีมงานแม่แหม่ม นะครับแม่แหม่ม เพิ่นเอามาให้พร้อมทีมงานพ่ออีแม่โกสุมพิสัยเป็นรถสองคัน รถกระบะคันสองคันพุ่นน่ะพี่น้องเออเพิ่นพากันมาให้กำลังใจครับไปไสมาไสก็ง่ายอยู่ดอกลูกหลาพะนะเออคันมันไกลคักหลายก็เดินทางบ่เสียแต่บ่เห็นหุง <laughs> นะ อืมกันอยากไปอยากมาหาลูกชายอันนี้ของแม่ตวนเด้อบัดนี้ครับนี่เออตัวตึงของโคราชเด้แม่ตวนเฮานี่สมผักเด้อลูกโชคไส้พะนะ กินสมผักบักโม่แล้วก็บักท่าน บักท่านเห็นหมอลำโศกกินบักท่านมื้อนั่นเอาบักท่านมาฝาก <laughs> เออเห็นถ่ายคลิปลูกลงอันกินบักท่านของอันแม่ประเวศพะนะเออทางอันเกษตรวิสัยทางพุ่นแล้วทางอัน อ่าร้อยเอ็ดพะนะมื้อนั้นที่ผมผมถ่ายลงนะพี่น้องครับแล้วกินบักท่านสามรสมันแม่ตวนไปหาบักท่านมาฝากลูกชายเลยว่าโอ้กินอันใดแม่ก็สิซื้ออันหาอันนั้นล่ะมาให้พะนะโอ้ยแต่แม่นดีแม่อีพ่อข่อยเอ้ย เอาอันนี้มันของฝากของต้อนเลี้ยงของอยู่ของกินบ่ขาดจักเที่ย เป็นวาสนาหมอลำโชคชัยพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เฮาฮักแพงกะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมตามจริงแล้วก็คือหมอลำโชคมานั่นล่ะบอกไปเบิดซุอย่างแล้วก็บ่มีของฝากของต้อนว่าแต่เออเป็นกำลังใจให้ลูกชายมีการมีงานไปหามาแวะเอิ้นไปซอยกันซอยงานผมมีงานไปลำจังซี่ก็ดีใจแล้วก็เห็นพ่อเห็นแม่อยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีไปทางใดเพิ่นแม่นผู้บ่ได้ไปให้กำลังใจคอมเมนต์จังซี่ก็ผมก็ดีใจพอแฮงแล้วครับส่งกำลังแฮงแรงใจก็ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนเด้อนะครับอีพ่ออีแม่ของเฮามันบ่มีของฝากของต้อนก็ฮักคือเก่าครับหมอลำโชคชัยบ่แม่นคนจังซั่นจังซี่ดอก เออเป็นคนจริงใจนะครับพี่น้องผมเป็นคนจริงใจนะครับก็คือว่าฮักก็คือฮักบ่ได้เกี่ยวกับวัตถุข้าวของหยังทั้งสิ้นครับฮักด้วยใจเด้อครับหมอลำผู้นี้ฮักด้วยใจครับผม นะแล้วก็นี่อันนี้ กล่องวัสดุฝากมาจาก อ่าพล พลอากาศเอก เพราะว่ามันเป็นพ่อพานออ่างออ่าง อ่าผมบ่รู้ว่าผมอ่านตัวย่อถูกบ่นะครับเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่โดนแล้วเด้พี่น้องครับตั้งแต่ วันที่สิบเอ็ดเอ้ยวันที่สามสิบเดือนพฤศจิกายนนะครับของส่งตั้งแต่ อ่าสามสิบพฤศจิกาหกสิบเจ็ดครับผมพี่น้องจาก อ่าพออนะครับจุดรวมทองนะครับนนทิจันทร์นะครับซีเมนต์เพิ่นเป็นนั่น อ่าเป็น ทหารอากาศหรือจังไหนกะบูนะครับหรือหรือจังไหนผมกะบูเด้อตัวย่อนี่ผมบ่สันทัดเรื่องเรื่องนี้ขออภัยหลายๆครับผมเออเพิ่นเพิ่นเอามาให้แต่เพิ่นเขียนเพิ่นก็เป็น อ่ารวมทองเพิ่นเขียนชื่อเพิ่นเลยเนาะแต่ว่าในในนี่สิแม่นเพิ่นเอาบัตรเพิ่นเพิ่นยื่นแล้วมียศพร้อมนะครับมียศเพิ่นพร้อม นะครับขอบคุณหลายๆเพิ่นส่งอันใดมาให้พี่พี่น้องครับแกะเบิ่ง แกะดู แกะเบิ่ง ของ ทางไปรษณีย์ก็มีครับพี่น้องครับ โอ้ มาได้แค่เป็นอันนี้พี่น้องครับเอาเอาเอามันมืดเนาะผมแย่งไฟ เนี่ย สิ่งที่มีค่ามากที่สุดเลย อ๋อมันแตกพ่อมา นี่แตกมาแต่ในกล่องด้วยครับนี่มันยังล่ะนี่เดี๋ยวไว้เอาเทียได้ติดกาว โอ้จะเป็นมุมกองแตกโอ้ยอดลำซิ่งสังวานน้อยดาวเหนือพัชรีแก้วเสด็จครับซิ่งมหามัน สุดซิ่งมหามันนี่ น่าสิเป็นบุญใกล้บุญกาบุญสลองศรัทธาหรือเปล่า อ่ากับสิ่งสุดๆนี่น่าสิเป็น เล็กมาแล้วกันล่ำขันแข้งและสุคนสุดแตงเถ่ากำกระดำแต่ผมจำสลับกันน่าสิอ๋ออันนี้มหามันน่าสิเป็นนั่น น่าสิเป็นเท้ากำกระดำเพราะว่ามันมีสองม้วนในชุดนั้นมันจะมีสองม้วนคือม้วนหนึ่งกับม้วนสองนะครับนางตะลุ่งเท้ากำกระดำชุดเก่าๆเป็นเทปที่ที่พอเราออกอัลบั้มนะครับ ผมก็บ่ได้ศึกษาที่เพราะว่าสมัยผมเรียนล่ำน่ะบ่บ่มีอันเทปขายแล้ว มันจะมีแผ่นซีดีโอ้เพิ่นส่งมาให้พี่น้องครับเป็นซีดี อ๋อชุดของแม่จันเพ็ญอ่านี่นี่นี่อ่าอ่า ของผมก็มีคือกันผมซื้อไว้เป็นซีดีแต่ว่าอยู่ในเซฟเดี๋ยวมือรุ่นเขาจะค่อยมาเบิ่งลงรายละเอียดตรงนี้ครับมื้อนี้เอาเอาซ้ำนี้ก่อนเออเอาเอาอันนี้อันนี้ของอาม่าเพิ่นมาให้ของอาม่าเพิ่นเพิ่นมาให้มืองานแต่งน้องออมสุนิสาไปพ้อกันเพิ่นเลยเพิ่นเลยเอามาให้ของฝากของต้อน นั่นแหละครับพี่น้องครับกะขอบคุณหลายๆเด้อครับอันสำหรับ อ่า อ่าคุณ คุณพี่เนาะคุณพี่รวมทองพี่หรือพ่อหรือจังไหนบุนะครับเพิ่นเก็บสะสมแล้วเพิ่นเอาส่งมาให้ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ผมสิลงรายละเอียดอีกเทื่อนึงเด้อนะครับว่าจุดประสงค์อีหยังเพิ่นจังค่อยได้ส่งมาให้นะครับเดี๋ยวผมสิเว้าอีกเทื่อนึงนะครับส่วนของฝากของตอนก็ก็คือปกติเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับเอาจบคลิปไปเท่านี้เด้อครับพี่น้องครับขอบขอบคุณหลายๆครับผม